เห็นพี่น้องเปิดน้ำใส่นะครับ เป็นระบบ น้ำใต้ดิน นะครับ จากอ่างเก็บน้ำลำพะยังมานี่สิเป็นระบบวางท่อใต้ดินนะครับ ประมาณร้อยเมตรก็สิมี ที่เปิดน้ำแบบนี้แหละครับ นี่เรียกว่า วาล์ว วาล์วเปิดน้ำครับ น้ำสิบ่ได้มาเป็นคลองส่งน้ำเลยครับ จาก อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน แต่สิเป็นระบบฝังท่อใต้ดินนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดจุดเปิดน้ำ ร้อยเมตรสิเฮ็ดจุดหนึ่งครับ นี่ครับเป็นว่าวเป้าเปิดน้ำนะครับ ที่เปิดก็หลุดไปแล้ว แต่ว่าก็สามารถเปิดได้ นะครับ น้ำที่มาตามท่อแล้วก็ เกษตรกรนะครับ หรือพี่น้องที่ทำเกษตรก็สิเปิด เอาน้ำแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับเปิด เปิดแล้วก็ปล่อยน้ำลงหน้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังเฮ็ดนาปังนะครับ กำลังเฮ็ดนาปัง ผมถ่ายไปบ่ได้ครับที่บริเวณเฮ็ดนาปังเป็นย้อนแสง นะครับ ผมก็ถ่าย การเอาน้ำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่คือการเอาน้ำ ลงหน้า จากอ่างเก็บน้ำลำพะยังนะครับ ตอนบน ซึ่งเป็นโครงการ พระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พี่น้องเกษตรกรสะดวกสบายเลยครับ เป็นว่าวเปิด ไหลคือท่อประปานี่ครับ ที่มีว่าว นะครับ เป็นระบบ ท่อส่งน้ำใต้ดินนะครับ โครงการลำพะยังตอนบน อ่างเก็บน้ำวังคำ นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับ การให้น้ำประมาณ ร้อยเมตรครับสิมีจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ว่าวยังสมบูรณ์ครับ ที่เปิดว่าวยังสมบูรณ์อยู่ นี่ครับสามารถหมุนเปิดว่าวได้นะครับ นี่คือจุดใส่น้ำ ลงหน้านะครับ ในโครงการลำพะยังตอนบน นะครับ จาก น้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน หรือชาวบ้านท้องถิ่นที่เรียกว่าอ่างวังค่ำนะครับ แต่ชื่อเป็นทางการคือ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนตอนบน เป็นโครงการในพระราชดำริ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ อยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลคุ้มเก่า ตำบลสงเปื่อย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับเป็นการ เอาน้ำใส่เขาหน้าปังนะครับ นะครับ เขาหน้าปังเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ นะครับนี่คือเขาหน้าปัง นี่ครับเขาหน้าปัง นะครับ ข้าวนาปัง นี่ครับ เขาหน้าปังครับเอาน้ำเขาเขาหน้าปัง นี่ครับเป็นหน้าปังนะครับของพี่น้องอันนี้เป็นบ้านดงหมู ตำบลคุ้มเก่านะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บริเวณที่ผมอยู่ขณะนี้ ครับตอนนี้ผมอยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับอันนี้คือ บริเวณที่น้ำล้นนะครับน้ำล้นฝายน้ำล้น ขึ้นมาก็จะออกมาปองนี่นะครับ อันนี้เป็นคู่เขื่อนนะครับคู่เขื่อนลำพะยังตอนบน นะครับเมื่อน้ำไหลเกินปริมาณ ก็สิล้นฝายน้ำล้นนะครับขึ้นมาตรงนี้ ก็สิไหลไปตามนี่ครับ ท่อตัวนี้ นะครับไหลลงไป พูนครับแล้วก็ลงไปห้วยเรียกว่า ห้วยลำพะยัง นะครับ ก็จะเป็นต้นกำเนิดของ ลำน้ำยังนะครับ พูนนะครับไหลไปอำเภอห้วยผึ้ง อำเภอโคชินาไลอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับ นี่คือต้นกำเนิดของลำน้ำยังครับ ที่เทือกเขาภูพาน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็น อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน ที่เห็นเป็นท่อนั่นคือท่อส่งน้ำนะครับเป็นระบบส่งน้ำไปให้เกษตรกรใส่ ท่อขนาดใหญ่ซ้ำนี่แหละครับ เรียกว่าระบบฝังท่อใต้ดิน ที่ผมพาพี่น้องเบิ่งมาแล้วครับการเปิดใส่น้ำ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นกำเนิดของลำน้ำยั่งครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน นะครับ เป็นต้นกำเนิดของลำน้ำยัง นะครับ เกิดจากเทือกเขาภูพาน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นแม่น้ำยังไหลไปตกชี นะครับไหลไปตกแม่น้ำชี นี่ครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน นี่ครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน ผมก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะครับ แต่มื้อนี้วันที่ สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ น้ำก็ได้ลดลงเหลือหน่อยแล้ว นี่ครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน หรือท้องถิ่นสีเรียกว่า อ่างเก็บน้ำวังค่ำนะครับ นี่นะครับตรง เทือกเขา บริเวณนี้ครับ เป็นต้นกำเนิดของ ลำน้ำยั่งครับ เวลาฝนตกก็สิไหลมาห้อมนี่เดี๋ยวเกิดเป็นแม่น้ำยั่ง นะครับแต่ก่อนบ่ท่านได้ตันอ่างเก็บน้ำลำพะยัง ก็สิไหลเป็น ห้วยนะครับห้วยลำน้ำยั่ง นะครับพอตันอ่างแล้ว ก็สิเป็นให้ล้นออกตรงบริเวณนี้ครับ นะครับให้ล้นออกจากบริเวณนี้ นะครับ น้ำขึ้นมา ปริมาณที่สูง เกินปริมาณ ที่อ่างน้ำรับได้ก็สิล้นออก ออกขึ้นนี่นะครับล้นลงไปนี่ ก็สิลงไปบริเวณที่ผมถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว นะครับ คือนี่ครับนี่ ลงไปนี่ก็จะลงเป็นลำน้ำยั่งเป็นต้นกำเนิด ลำน้ำยั่งต่อไป นะครับ ยามมื้อแลงก็สิมีพี่น้องมาแล่นออกกำลังกาย นะครับ อยู่บ้านเลย อยู่บ้านไหน ตรงหมูบ่ออกกำลังยามแลงบ่ นี่ครับก็สิมีพี่น้องนะครับมาออกกำลังกายยามมื้อแลง ฝูงนกก็หลายครับบินเต็มอยู่ครับนี่ขาวๆคำมานกก็บินกลับรังครับ บินกลับรัง ก็ยังมีพี่น้องครับมาพักผ่อน นะครับ นี่ครับนั่งพักผ่อน นะครับ นั่งเอาบรรยากาศครับ พูนครับ นั่งเอาบรรยากาศยามมื้อแลง สี่โมงแลงครับ สี่โมงกว่าๆ อันนี้ นี่พี่น้องมาแล่นออกกำลังกาย มาแต่บ้านบ้านเลยนี่ บ้านไหนบ้านดงหมู โอ้ดงหมูออกกำลังกายจุมือบ่ โอ้ดีเว้ยเนาะ นี่ครับออกกำลังกาย กำลังแล่นมา วิ่งออกกำลังกายครับ คูเขื่อนนี่ยาวประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรไปกลับก็ กิโลสี่ร้อยเมตร นะครับกำลังแล่นมาอยู่ เดี๋ยวที่พาพี่น้องลงไปเบิ่งนี่ นี่ครับ มีมาออกกำลังกายตอนเย็นๆครับ บรรยากาศดีมากเลยสุขภาพดีเนาะ อยู่ดงหมูนี่วะ โอ้ดงหมูนาวีอยู่คือดีเนาะ เอานี่ครับกำลังวิ่งออกกำลังกาย เอาหวัดดี <laughs> มาแม่มาเข่าพี่ อืม อืม นี่ครับออกกำลังกายตอนเย็นๆ ผมยืนอยู่สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ หรืออ่างเก็บน้ำวังคำ นะครับที่พี่น้องท้องถิ่นเรียกวังคำ นะครับ เดี๋ยว พาพี่น้องลงไปเบิ่ง เรียกว่าฝายน้ำล้นครับ เวลาน้ำเกินอัตราก็สิล้นออก ตรงนี้ เมื่อนี้วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เพราะนั้นน้ำในเดือนมกราคมก็สิหน่อย บ่คือเดือนตุลากันยานะครับ นะครับ น้ำสิหลาย นี่ครับ เป็นสันเขื่อน เป็นเขื่อนดินครับ ด้านนอกก็จะเป็นหินทิ้งนะครับ เป็นหินจากภูเขานะครับ ป้องกันการพังทลายของดินนะครับ นี่คือน้ำในเขื่อน อันนี้เป็นฝายน้ำล้นครับ ที่ผมเดินอยู่นี่คือฝายน้ำล้น เวลาน้ำขึ้นมาฮอดปริมาณสีขาวๆนี่ครับ สีพอดีกับสันเขื่อน สีอะไรสีเฮ็ดให้สันเขื่อนบ่พังครับ ระดับน้ำสิอยู่นี่สีพอดีเลยครับนี่ ไอ้ที่ขึ้นไปฮอดสีขาวๆคือระดับน้ำที่ขึ้นมาเมื่อเดือนตุลากันยาที่ระดับน้ำต้องสูงนะครับ ถ้าขึ้นสูงกว่านี้ก็อันตรายครับ อาจจะทำให้คูเขื่อนสันเขื่อนพังได้ ถ้าขึ้นเกินระดับขาวๆนี่ก็สิล้นออกนี่ครับ ล้นออกจากสัน เรียกว่าฝายน้ำล้นนะครับ นะครับ ที่ผมเดินอยู่นี่ คือฝายน้ำล้นเวลาน้ำล้นไหลลงแห้งนะครับ เป็นตะเบิ้งเลยนะครับนี่ครับ เวลาล้นก็จะไหลลงนี่แหละครับ ไหลเข้าตรงนี้นะครับก็สิออกไปเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำยังนะครับนี่ครับลงห้วยนะครับถ้าแถวท้องถิ่นก็สิเรียกว่าห้วยลำพะยังนะครับ ต้นกำเนิดของแม่น้ำยังนี่ครับ เดี๋ยวนี้น้ำก็สิลดระดับลงไปนะครับ เดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับนี่สวยงามมากครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน หรือท้องถิ่นเรียกว่าวังคำนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านนาวี ตำบลสงเปื่อย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สันเขื่อนยาวประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ นี่ครับลงเบ็ดบ่ เอาคือมีเห็นขั้น โอ้โอ้สปิวบ่ โอ้สปิว เยอะพอเหรอ ขนมปัง มาผู้เดียวบ่ อ๋อ อยู่บ้านเลย สมปล่อย นี่ครับลงเบ็ดสปิว โอ้บรรยากาศดีเนาะ สมาธิดีวะอยู่ <laughs> ปลาติดดีปะ ปลาติดดีปะ บ่ โอ้ ลงเบ็ดสปิวครับ เป็นการ บันเทิง พาพี่น้องย่างกลับ นี่ครับ ปองน้ำล่นลงไป เป็นต้นกำเนิดของ ลำน้ำยังนะครับ ไหลไปตกแม่น้ำชี ไหลไปตกแม่น้ำชี ที่จังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยว ลงไปใกล้ๆน้ำนะครับถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับ อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับทำให้ตำบลสงเปือยตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงนะครับ ได้มีน้ำทำการเกษตร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ตลอดปีเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังทำนาปังครับ เมื่อนี้วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาหน้าปังกำลังเขียวครับผมถ่ายมาเบิ่งเมื่อกี้ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา อีกสี่ห้าเดือนก็จะถึงฤดูฝนนะครับ น้ำก็สิไหลขึ้นไปถึงระดับขาวๆคือเก่า นะครับ นี่ครับ ครับช่วงนี้เป็นการป้องกันโควิด ระบาดนะครับกับ อยู่บ้าน นะครับบ่ไปที่แออัดนะครับไปในเมืองในหน้า ผมนครตะล่อนทั่ว ไปหาเที่ยวกับอะไรครับช่วงนี้ ก็ทง ก็ต้องออกทงออกทาครับ ทายห้วยทายหนองทายหน้าทายเข่า ทายน้ำนะครับให้พี่น้องเบิง พี่น้องนะครับถ้าเบิ่ง แล้วนะครับ ถืออกถือแก่ยังไดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้ผมนครตะลอนทัวร์นะด้วยครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ และให้กำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ